ตอนนี้เราก็เข้ามานั่งอยู่บนรถบัส ที่กำลังจะไปโอซาก้าแล้วนะ ใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมงได้ก็จะไปถึง โอซาก้า เดี๋ยวจะมาบอกประสบการณ์การนั่งรถบัส ข้ามภูมิภาคข้ามจังหวัดกันเลย จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวติดตามได้ในคลิปนี้นะ กับประสบการณ์การนั่งรถบัสจากคราวที่แล้วที่เรานั่งอยู่ที่คามิโคจิ แล้วเราขึ้นรถบัสมาใช่ไหมคราวนี้เดี๋ยวจะพาไปดูประสบการณ์การนั่งรถบัสใน ประเทศญี่ปุ่นกันว่าเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวตามไปดูด้วยกันนะ เราเข็นกระเป๋าออกมานะ ก็มาอยู่หน้ารถบัสตรงนี้ที่เรารถบัสที่เรานั่งมาเมื่อเช้า ตอนนี้กำลังจะนั่งรถบัสออกจากคามิโคจิ แม็กกำลังจะไปสู่เมืองที่เป็นมหานครจริงๆแล้วนะ ใหญ่เป็นอันดับ 3 ในญี่ปุ่น มีใครทายได้ไหมว่าเมืองอะไร เติ๊ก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 ให้ไหล เป็นเมืองโอซาก้านั่นเอง เมืองที่ใหญ่เป็นอันดับ 1 คือเกียวโต อันดับ 2 คือ โยโกฮาม่า และอันดับ 3 ที่เรากำลังจะไปคือโอซาก้านั่นเอง เดี๋ยวจะขอเนี่ยเข้าไปดูของที่ระลึกด้านใน ข้างหลังนี้ก่อนนะ ว่ามีอะไรน่าสนใจไหมแล้วเดี๋ยวจะ นั่นแหละจะเข้าไปดูนะ ไป ร้านนี้นะ ถ้าเกิดว่าใครรอรถอะไรเงี้ย แล้วอยากซื้อของฝากก็แวะมาซื้อที่ร้านนี้ได้จะอยู่ข้างหน้าตรงคามิโคจิตรง terminal bus เลย เข้ามาก็จะมีน้ำดื่มซื้อไปขึ้นรถกินได้นะ มีน้ำเปล่าอะไรเงี้ย เนี่ยซื้อไปกินได้ แล้วก็มี เสื้อผ้า ซื้อก่อนที่จะกลับได้นะ พวกขนมต่างๆอะไรเงี้ย ร้านก็จะเป็นอย่างนี้ นี่มีขนมด้วย แล้วก็ มีของต่างๆคือ นี่นะ ประมาณนี้เลย มาซื้อกันได้นะทุกคน
ในวันแรกที่มาถึงคามิโคจิ แม็กก็ได้ทำการซื้อตั๋วรถบัสเอาไว้แล้วนะ เพราะว่าที่นั่งอาจจะเต็มได้เลย และเดี๋ยวจะพาย้อนกลับไปดูว่าวิธีการซื้อตั๋วจะเป็นยังไงบ้างนะ
Flashback.
ครับหลังจากที่เรามาถึงที่คามิโคจิแล้วนะ อย่างแรกก็คือเราต้องมาติดต่อรถบัส อันนี้สำหรับที่แม็กมานะ เพราะว่าวันพรุ่งนี้จะไปที่โอซาก้าใช่ไหม ก็จะต้องใช้ รถบัส เนี่ยนั่งไปที่โอซาก้า เพราะฉะนั้นก็จะต้องมาติดต่อไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อรถบัสเต็มนะ <laughs> รอบมันจะมีรอบบ่ายโมงกับรอบบ่ายสามราคาก็จะต่างกันรอบ บ่ายโมงราคาก็จะถูกกว่ารอบบ่ายสาม รอบบ่ายโมงราคาน่าจะอยู่ประมาณ 12,400 14,000 เยน แต่ถ้ารอบ บ่ายสามน่าจะอยู่ที่ราคาประมาณ 12,000 เยนก็ลองดู แต่ถ้าใครอยากที่จะนั่งรถไฟกลับอย่างเงี้ย ก็ต้องนั่งไปลงที่สถานีชินชิมะชิมะก่อนนะ แล้วถึงจะนั่งรถไฟกลับได้ ก็ประมาณนี้นะ ก็ถ้ามาถึงก็ซื้อไว้ก่อนก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวรถเต็มนะ ที่ ticket counter ตรงที่เราลงเลยนะ ตรงนี้เลยนะ bus ticket counter นี่เลยนะ
The next day.
1A, 1C.
1A 1C โอเค
Today is break up.
อ๋อ
どこでもいいです。
อ๋ออ่าฮะอ่าฮะ
ここでもここでもいいですよ。
อ๋อโอเค
คือให้นั่งคนละที่
1A 1C
1A, 1C, seat,
อ๋อสี
狭いって何Footrest nothing.
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะฮะ
1A, 1C.
1A 1C โอเคโอเคโอเค
Thank you, thank you, thank you. Yeah, okay.
โอซาก้า yes. Okay. Okay. We can get in. Okay. เอ๊ะตอนนี้รถออกแล้วกำลังจะไปโอซาก้าแล้วนะ ทั้งรถนี่อยากจะบอกว่า มีแค่ 3 คนเท่านั้น โอ้ น้อยมาก แต่ไม่เป็นไร การเดินทางนี้จะใช้เวลาประมาณสัก 4 ชั่วโมงได้อยู่นะ ก็เดี๋ยวดูว่ารถคันนี้จะ stop อะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวจะพาไปดู
途中3カ所での休憩を予定しております。休憩場所につきましては、乗務員からご案内させていただきます。なお、途中の道路事情による到着が遅れる場合がございますので、あらかじめご了承ください。お客様にお願いいたします。お客様の安全のため、シートベルトの着用をお願いいたします。席を
นี่ บอกปรับเอนได้นะ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ นี่ปรับเอนได้ขึ้นลงตรงนี้ ก็จะสามารถนอนอย่างนี้ได้ สะดวกดีมากเราก็มีเป็นผ้าเย็นบริการ วางไว้ตรงนี้เลย
ตอนนี้รถบัสก็มาจอดที่ท่ารถ จุดแวะพัก rest stop นะ เพราะว่าเรานั่งนานก็เลยต้องมีจอดแวะพัก นี่เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเป็นยังไงนะ เมื่อกี้นี้นะที่คนขับรถเขาก็บอกว่าให้กลับมาตอน 17:45 เราก็สามารถที่จะลงมาซื้ออะไรกินได้ที่ข้างหลังนี้ ก่อนที่จะถึงเวลา 17:45 อ่ะฮะเดี๋ยวจะไปหาอะไรดูนะว่ามีอะไรไหม แล้วตอนนี้คือใช้โทรศัพท์ถ่ายอยู่ด้วยความที่ว่าSD card อะ เต็มเมมเต็มเดี๋ยวจะลองมาดูว่ามีขายไหมนะ เข้าไปดูที่ Family mart นี่นะ ว่าจะมี SD card ขายไหม นี่แบบเนี้ย นี่ไงเหมือนจะเจอนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอาแบบ 64 32 ราคาเท่าไหร่ไม่รู้ ใช่ป่าวะไม่เห็นมี การ์ดอะไรเลย งง เดี๋ยวลองดูนะ เดี๋ยวลองดูว่าจะนี่ซิมการ์ดมาแล้วนะ เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนใส่ในตัวกล้อง ซึ่งตอนนี้เดี๋ยว ยังมีเวลาอยู่เดี๋ยวจะไปซื้อกดน้ำก่อน จะได้เอาน้ำขึ้นไปกินบนรถนะ กินน้ำอะไรดี กินน้ำอะไรดี เอาเป็น น้ำแอปเปิลละกันนี่เนี่ยนี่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 140 เยนไปไป โอเค แอปเปิลจัดไปเย้ นี่ได้มาแล้วนะแอปเปิลแล้วก็เงินทอน โอเค ไป กลับไปรอที่รถเราดีกว่านะ ไป เดินทางกันต่อยังเหลือเวลาอีกยาวไกลนะ จะบอกให้เดี๋ยวไปเปลี่ยนSD card ใส่ตัว กล้องด้วย แล้วก็จะได้ เดินทางจะได้ใช้ตัวกล้องนั้นถ่ายเลยนะ รถบัสก็ออกแล้วนะจากสถานีแวะพักตรงนี้
シートベルトの着用をお願いいたします。それでは、ごゆっくりとおくつろぎください。
ไปต่อที่โอซาก้าเดี๋ยว ถ้าแวะพักอีกแล้วเดี๋ยวจะพาลงไปดู ว่าเป็นยังไงบ้าง
Welcome aboard!
นี่ก็อีกหนึ่งอุโมงค์แล้วนะ เข้าแล้วเข้าอีกนะอุโมงค์เนี่ยเยอะมากตัดตรงทุกเขาเลยจริงๆ
はい、ご乗車お疲れ様です。まもなく佐賀サービスエリアに到着いたします。こちらで2回目の休憩を楽しませていただきます。
นี่เขาก็ประกาศแล้วว่า จะจอดอีกจุดพักหนึ่ง
出発時間ですが、19 時45分、19時45 分
เดี๋ยว จะพาไปดูว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างเพราะว่าเดี๋ยวจะไปซื้อข้าวกินด้วยนะ
までにバスにお戻りいただきますようお願いいたします。
เพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลาและกินบนรถไปเลย
バスもしばらくここ発します。
ถ้าใครมานั่งแบบนี้ก็คือ
バスが完全に停車するまでお席からお立ちになられませんようお願いいたします。またお出かけの際、必ず貴重品はお持ちになってお
สามารถกินบนรถแบบนี้ไปได้เลยนะ โอเค โอเค อ๋อตอนนี้ พี่เขาก็ไปเปิดกรวยให้เพื่อจะเอารถไปจอดตรงนั้นแล้วก็เดี๋ยวลงไป เตรียมพร้อมลงเตรียมพร้อมลงเตรียมพร้อมลง
発車します。ご注意ください。
19:45
โอเค ก็คือกลับมาเจออีกครั้งหนึ่งเวลา 19:45 น.นะ เดี๋ยวดูนะว่าจะซื้ออะไรมากินบนรถได้บ้าง
โอ้
โอ้ยทำไมอยู่ดีๆอากาศเย็นขึ้นเนี่ยงง
อืม
เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าจะซื้ออะไรกินนี่โอ้ใหญ่เลยอะ มีช็อปแบบนี้เลยนะที่จุดรถพักรถตรงนี้
เอออันนี้ดีกว่า ไป ให้ไปข้างนอก
เดี๋ยวจะไปซื้อของกินก่อนเพราะว่า ถึงแล้วจะได้จบไปเลย
อืม
โอเค อ๋อแล้วแม่ไปตรงไหนแล้วแม่ ไปตรงนี้ไหม โอเคเดี๋ยวเข้าไปดูของขายในนี้นะ นี่มีของขายเต็มเลย คิดว่าควรจะเอาอะไรไปกินดี อ๋อเดี๋ยวนะ มีเวลาจำกัดด้วย นี่ การมานั่งรถบัสแบบนี้ก็ต้องใช้เวลาให้คุ้มค่านะ เพราะว่าเดี๋ยวจะขึ้นรถบัสไม่ทันนั่นเองนะ ใช่ไหมล่ะ เออ ร้านนี้ก็น่ากินน่ะ ทาโกยากิปลาหมึก นี่ ซูชิแบบนี้เหรอ เนี่ย กล่องแบบนี้ เป็นแบบนี้ 1,404 เยน เออ เอาไหม อิ่มเลยนะ เอาจริง ดูจากรูปแล้วอะ ไม่หรืออย่างนี้ดิ ปลาหมึก ปลาย่าง นี่แบบนี้ก็น่ากินนี่ โอ้ ขนม เอาแล้วล่ะละลานตาแล้วทีนี้ เราต้องเอาอะไรง่ายๆไว้ก่อนนะ การมานั่งรถบัสแบบเนี้ย เพราะไม่งั้นจะไม่ทันเวลาเอาได้นะ หน้านั้นก็มีแต่เป็นพวก อาหารแบบ ไม่น่าทันนะ สตาร์บัคก็มีนู่น นี่ ไปที่ไหนก็เจอ เคไอติม อ่ะ เดี๋ยวขอตัวไปซื้อก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะเอามาให้ดูว่าซื้ออะไรไปนะ
ส่วนน้ำเปล่า ถ้าจะซื้อต้องดูที่เป็นน้ำเปล่าจริงๆนะ เพราะเคยหยิบผิดไปมันจะผสมบางอย่าง ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าอะไรอ่ะ แต่ว่าขวดเนี่ยมันจะเหมือนน้ำเปล่าเลย มันจะใสๆเหมือนกันอ่ะ แล้วเวลาดื่มอ่ะมันก็จะออกรสชาติเปรี้ยวๆนิดนึงด้วย ก็เลยว่าถ้าอยากจะกินน้ำเปล่าจริงๆอ่ะต้องซื้อที่เป็นน้ำเปล่าจริงๆนะ ต้องลองดูดีๆนะ
โอเค แล้วตอนนี้ก็ได้เป็นข้าวมาแล้วนะนี่ เดี๋ยวจะเอาขึ้นไปกินบนรถบัส ก็คือจะได้ไม่เสียเวลานะ ก็มันต้องเป็นแบบนี้แหละ การนั่งรถบัสนะ
พอขึ้นมาบนรถนะ ก็สามารถนั่งกินได้เลย ที่ซื้อมาจะเป็นข้าวหน้าเนื้อ เพื่อที่ว่าถ้าต้องนั่งกินณตอนนั้นด้วยที่เราไปซื้อเนี่ย มันเวลาจะไม่ทันนะ แล้วก็พอถึงจุดหมายตรงโอซาก้าแล้วเนี่ย ก็จะได้ไม่ต้องหากินแล้ว กินไปก็อร่อยอยู่นะ แล้วก็ชมวิวทิวทัศน์ข้างทางไปด้วยเนี่ย ก็เพลิดเพลินดีเหมือนกันฮะ
ตอนนี้เขาก็ประกาศแล้วนะว่าจะถึงโอซาก้าแล้วสถานีสุดท้ายที่เราจะลง
車内事故防止のため、
เดี๋ยวเตรียมตัวลง
バスが完全に停車するまで
นี่
お席をお立ちになりませんようお願いいたします。
ป้ายขึ้นแล้วนะ โอเค นั่งมา
なお、
เกือบ
中国、四国方面の高速バス、
4-5 ชั่วโมงถึงแล้ว เมืองที่ใหญ่เป็นอันดับ 3 ในญี่ปุ่นนี่
夜行便をご利用のお客様は、このバスの終点、阪番街高速バスターミナルでお乗り換えください。
เย้ ก็มาถึงเมืองที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ 3 ในญี่ปุ่นรองมาจากโตเกียวกับโยโกฮาม่านะ เดี๋ยว จะเดินทางต่อ ไป ในเมืองนี้แหละ ยังไงก็ฝากติดตามด้วย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้เลย แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรอีก เดี๋ยวมาติดตามในช่อง macthegang นะ ไปแล้ว บ๊ายบาย
กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้พี่ผมด้วยนะครับผม